สวัสดีทุกท่านครับ ต้อนรับเข้าสู่BeeLamsingTVนะครับ ดูวันนี้พรุ่งนี้ดูอีกนะครับ ในช่วงของเกิดมาเพื่อสอยครับ ในเรื่องสนุกเกอร์นะครับ วันนี้ เนี่ยเขียนคอนเทนต์ลงทั้งวันเลยนะครับ แล้วก็ขอรวบรวมเอาช่วงท้ายแล้วกัน เพราะว่ามันสำคัญมากนะครับ แล้วก็มันเกิดขึ้นแล้วสำหรับการได้ทั้งเงินได้ทั้งแต้มนะครับของ จ้าวซินตง จ้าวซินถง แล้วแต่เลยนะครับ ผมขอเรียกเทพเจ้าแล้วกันนะครับว่าตอนนี้เนี่ยแกเป็นแชมป์โลกไปเป็นที่เรียบร้อยสำหรับเจ้านะครับอาเจ้าเนี่ยเอาชนะจรวดทางเรียบก็คือมาร์ควิลเลียมส์ไปได้นะครับ 18-12 เฟรม จอมเก๋าจากเวลส์ต้านไม่อยู่จริงๆนะครับ แล้วก็ในการแข่งขันครั้งนี้เนี่ยอาเจ้าเนี่ยได้เงินไป 500,000 นะครับ 500,000 ปอนด์นะครับ แล้วก็ มาร์ควิลเลียมส์เนี่ยได้ไป 200,000 แต่สิ่งหนึ่งท่านผู้ชมครับ ที่มีการถกเถียงกันเกี่ยวกันเรื่องของกฎกติกาและมารยาทกับการให้เงินรางวัล และการให้คะแนนกับนักกีฬาสมัครเล่นที่มาแข่งขันอาชีพ ซึ่งหลายชนิดกีฬาเนี่ยไม่ให้ทั้งเงิน ไม่ให้ทั้งคะแนนแข็งมาก แต่ที่นี่ตอนแรกบอกว่าจะให้เงินแต่ไม่ให้คะแนนนะครับ เพราะว่ายึดแบบจากการที่ตอนที่ อาเจ้าเนี่ยกลับมานะจากการถูกแบนนะครับแบนไป ก็ จากเรื่องเหตุการณ์ในการพนันนั่นแหละครับนะครับล็อกผลการแข่งขัน จากนั้นเนี่ยพอเขากลับมาแล้วเนี่ยเขาได้ 10,000 ปอนด์ นะฮะในการแข่งขัน UK Championship แต่ตัวเขาเนี่ย ไม่ได้คะแนนสะสม เพราะฉะนั้นมันก็เลยเป็นที่ถกเถียงกัน สุดท้ายมิสเตอร์เจสันเฟอร์กูสันครับประธานสมาคมบิลเลียดและสนุกเกอร์อาชีพโลกนะครับหรือว่า WPBSA ให้สัมภาษณ์ก่อนการแข่งขันนัด ชิงชนะเลิศนะครับใน section ที่ 3 บอกกับ BBC ว่าเจ้าซินตงเนี่ยจะได้รับทั้งเงินแล้วก็กล่องนะครับ สุดท้ายแล้ว ก็ได้จริงๆ ได้เป็นที่เรียบร้อย ก่อนหน้านี้เนี่ยอาเจ้าเนี่ยหลังจากพ้นโทษแบนมาอย่างที่บอกนะครับเล่น UK แล้วเนื่องจากกฎของ WS เนี่ยมีเอาไว้ว่ามือสมัครเล่นที่แข่งขันเนี่ยจะได้แค่เงินแต่ไม่ได้คะแนน แต่พอ เจสันเฟอร์กูสันเนี่ยนะครับพลิกลิ้นครั้งสำคัญของวงการเลยก็ต้องบอกอย่างนั้นทำให้เจ้าเนี่ยขยับตูมเดียวเลยครับ จากมือแรมดับ เพราะว่าเขาไม่ได้เล่นมา เกือบเกือบ2 ปี แล้วก็ได้สิทธิ์กลับมาเล่นในฐานะของมือสมัครเล่นเนี่ยนะครับ พุ่งขึ้นมาเป็น 510,000 คะแนน ตามเงินรางวัลที่ได้ ก็เป็นอย่างนี้ปกติอยู่แล้วนะฮะแบ่งเป็น 500,000 คะแนนจากศึกชิงแชมป์โลก แล้วก็ เป็นแอปเติมเงินย้อนหลัง <laughs> เติมแต้มย้อนหลังมาจาก UK Championship การให้คะแนนกับแชมป์โลกชาวมังกรในครั้งนี้นะครับทำให้อันดับนักกีฬาตั้งแต่อันดับที่ 11 เป็นต้นมาไล่ลงมาเนี่ยนะครับ 11 12 13 14 เนี่ยนะครับ ต้องเจอกับฝันร้าย เนื่องจากอันดับโลกจะหล่นมา 1 ลำดับทุกคน เพราะฉะนั้น 2 นักกีฬาที่มันคาบเส้นก็คือ top 16 กับ top 32 เนี่ยเจอเต็มๆ top 16 อลิสเตอร์คาร์เตอร์ครับอลิสเตอร์คาร์เตอร์ต้องหล่นมาอยู่ที่ 17 ทันทีนะฮะนั่นหมายความว่าสิทธิต่างๆหลายสิทธิ์ของ top 16 เนี่ยที่ไม่ต้องคัดเลือกหลายรายการ มีอันต้องไปคัดแทน ผมยังไม่เห็นอาลีคาร์เตอร์ให้สัมภาษณ์ที่ไหน ในขณะเดียวกันครับ นักกีฬาไทยอย่างหมูปากน้ำนพพลแสงคำพยัคฆ์แห่งปากน้ำเนี่ยคือปีนี้อยู่ใน top 32 จบอันดับที่ 32 พอดี แต่ต้องหลุดจากวงโคจรนี้ไปนะฮะไปอยู่อันดับที่ 33 ทันที 33 เลย จากเดิมที่จะได้เล่นรอบสุดท้ายในรายการ Home Nation ก็จะต้องหลุดไปเล่นรอบคัดเลือก เพราะฉะนั้นทำให้เสี่ยงด้วยต่อการถูกตัดแต้มแต้มหาย นี่คือสิ่งที่เกิดขึ้นนะครับ top 5 คนแรก 1 จัดทรัมป์2ไคเรนวิลสัน3 มาร์ควิลเลียมส์4จอห์นฮิกกิน แล้วก็ 5 รอนนี่โอซิลิแวน เพราะฉะนั้นผมก็เลยฮัลโหลต่อสายไปคุยกับหมูปากน้ำเป็นเวลา 6 นาที 29 วินาทีมันเป๊ะ เพราะว่าโทรจริงนะครับ หลายคนที่บอกว่า เอ๊ยยังไงนู่นนั่นนี่ทำงานมา 27 ปี มีตรงนี้อยู่พอสมควร เพราะว่าก่อนหน้านี้ 25 20 24 ปีเนี่ยนะครับที่ท่านอ่านข่าวสนุกเกอร์ในประเทศไทยเนี่ยกระจายมาจากหนูนี่แหละ ไปตามดูกันว่า หมูพูดอะไรกับหนูจ้า
BeeLamsingTV นำเสนอโดย ขนมปังฟาร์มเฮาส์ฟาร์มเฮาส์หอมกรุ่นจากเตาทุกวัน น้ำดื่มสะอาด น้ำดื่มสิงห์ สิงห์คอร์ปอเรชั่น
Suzuki Drive Your Dream ฟรี Suzuki Maintenance Service Suzuki Warranty บริการช่วยเหลือฉุกเฉิน 24 ชั่วโมงนาน 7 ปี หรือดอกเบี้ย 0%นาน 60 เดือน หรือขับฟรี 90 วัน พร้อมส่วนลดสูงสุด 50,000 บาท 7 เมษายน ถึง 31 พฤษภาคมนี้เอาละครับท่านผู้ชมครับ อย่างที่พูดกันไว้ในตอนแรกนะครับ World Snooker Tour ประกาศอันดับโลกเรียบร้อย ทีนี้เนี่ยนะครับ ผมก็เลยตัดสินใจนะครับ เนื่องจากอะไรครับ เนื่องจากว่ามันทำให้เกิดการวิพากษ์วิจารณ์ไปต่างๆ นานาเป็นที่กว้างขวางนะครับ เราจะไม่ทะเลาะกันด้วยเรื่องของคนอื่น เราเสียเวลากันมามากพอแล้วในการทะเลาะกันนะครับ หรือท่านอยากทะเลาะก็ไปทะเลาะที่อื่นอย่ามาทะเลาะที่นี่ ผมรำคาญนะครับ <laughs> พูดตรงๆเลยนะครับ ผมก็เลยตัดสินใจ โทรศัพท์นะไลน์ไปหานพลแล้วก็ถามว่าน้องว่างหรือเปล่า อยากจะได้คอมเมนต์ตรงนี้มาฝากกับทุกท่านว่านักกีฬาที่เขาโดนผลกระทบจริงๆเนี่ย เขาคิดอะไรนะครับ หมูเนี่ยก็ให้สัมภาษณ์นะครับพอดีพอดีนะฮะให้สัมภาษณ์กันตอนนี้หมูเนี่ยให้สัมภาษณ์ทางไกลจากประเทศจีนนะครับ ว่า อันนี้เนี่ย เป็นกรณีศึกษาเลย เนื่องจากไม่เคยเกิดขึ้นมาก่อนไม่เคยเกิดขึ้นมาเก่า ว่าจะมีมือสมัครเล่นเนี่ยได้แชมป์โลก รวมไปถึงการปรับ ระบบการให้คะแนนและเงินรางวัลเดี๋ยวนั้นทันที ซึ่งเรื่องนี้เนี่ยหมูเองก็บอกว่าก็เข้าใจเหมือนกันแล้วก็เคารพในการตัดสินใจของบอร์ดบริหารอาชีพโลกนะครับบอร์ดบริหารอาชีพโลกเพราะฉะนั้น หมูก็บอกว่าเป็นเรื่องที่หลายคนเนี่ยไม่คาดคิดกันมาก่อนเลยว่าจะมีมือสมัครเล่นทำได้ขนาดนี้และแน่นอนว่าเมื่อบอร์ดบริหารสนุกเกอร์โลก คิดแบบนี้ ตัวนักกีฬาอย่างผมเนี่ยหมูนะบอกว่าผมเข้าใจพี่บีว่า เหตุผลเนี่ยมันมีหลายประการ แชมป์โลกเนี่ยก็จะได้สิทธิพิเศษหลายประการที่ผ่านมาก็คืออาทิเช่นนะฮะหมูยกตัวอย่างให้ฟังว่าการได้แข่งในรอบสุดท้ายทันที โดยที่ คือรอบสุดท้ายคือรอบจริงอะฮะแล้วก็จะเป็นโต๊ะถ่ายทอดสดอยู่เสมอ ดังนั้นถ้าเจ้าซินตงเนี่ยหรือว่าเจ้าซินถงแล้วแต่นะไม่ต้องดราม่าชื่อนะก็ ไม่มีคะแนนเลยแล้วจะมาแข่งต้องไปเล่นรอบ128เนี่ยนะครับเขาก็บอกว่าทุกอย่างมันดูจะ วุ่นวายไปหมด ส่วนผลกระทบต่อตัวของหมูเนี่ยนะครับ เจ้าตัวก็บอกว่ามันแน่นอนครับว่ามันชัดเจนอยู่แล้วเพราะว่ารายการโฮมซีรีส์เองจากเดิมได้เล่นในรอบสุดท้ายเลยเนี่ยนะครับก็ต้องไปเล่นในรอบคัดเลือก และทีนี้มันเสี่ยง กับรายการอื่นๆด้วยนะครับเพราะว่าถ้าเกิดว่าพลาดไม่ได้เล่นรายการใหญ่อีกรายการนี้ไม่ได้ไปอีกเนี่ยอันดับมันก็จะเหนื่อยมากนะครับเพราะนั้นหมูก็เลยบอกว่า อย่างไรก็ดี ทุกอย่างเมื่อมันเป็นมติออกมาแบบนี้เขาเป็นนักกีฬาเขาต้องยอมรับอันนี้ต้องยกย่องให้น้องเหมือนกันนะครับหมูก็บอกว่ายอมรับ ความเป็นจริงด้วยว่าฤดูกาลที่ผ่านเนี่ยผมเองก็เล่นไม่ดีนักนะครับตอนนี้ก็เลยปรับเป้าหมายในซีซั่นหน้าก็คือ 25 ถึง 26 นะครับ 2025 ถึง 2026 เนี่ย ขออยู่ในอันดับ top 32 ให้ได้นะครับหมูปีที่แล้วให้สัมภาษณ์กับผมว่าอยากจะไปอยู่ top 16 นะครับอยากจะอยู่ top 16 ปีนี้ขอ 32 ก่อนเพราะว่าตัวเองเนี่ยตอนแรกอยู่ 32 ไงแล้วก็กระเด้งไป 33 นะครับ หมูบอกว่าเอาเข้าจริงนะฮะการที่จีนได้แชมป์โลกเนี่ยมันเป็นผลบวกอย่างมากเลยเพราะเวลานี้ส่วนใหญ่ ในประเทศจีนเนี่ยหันไปเล่นพูล8ลูกกันเยอะมากอันนี้หมูให้ข้อมูลมาผมแอบทราบมาเหมือนกันว่าพูล8ลูกเนี่ยมันเป็นที่ฮอตฮิตมากในตอนนี้แต่ไม่คิดเลยว่าจะขนาดนี้นะ หมูว่าดังนั้นการได้แชมป์ของเจ้าซินตงเนี่ยนะครับ ถือว่าจะมีการเปลี่ยนแปลงอะไรหลายอย่าง อย่างน้อย ให้คนจีนเนี่ยหันมาเล่นสนุกเกอร์อีกครั้งหนึ่ง เพราะตอนนี้ดูเหมือนว่าให้ความสนใจพูลจีนไปกว่า 90% แล้วนะครับ นี่คือข้อมูลจากมือ 33 ของโลกนะครับ เวลานี้หมูปากน้ำครับ ควงกระบี่เย้ยยุทธจักรอยู่ที่แดนมังกรนะครับ เตรียมตัวไปเล่นรายการพิเศษก็คือพูล 8 ลูก หมูคุยกับผมวันนี้หมูอยู่เฉิงตูนะฮะ ประเทศจีน หมูก็บอกว่า จีนเนี่ยได้เชิญนักสนุกเกอร์ หลายต่อหลายคนเลยครับ มาร่วมการแข่งขัน ในสัปดาห์หน้า อาทิฮะ มาร์ควิลเลียม จรวดทางเรียบจะมาแมทธิวเซลนะครับ รวมไปถึงเขียดแท็กซี่นะฮะ นั่นก็คือแกรี่วิลสันพวกนี้จะมาหมดเลยนะครับ จะมาหมดเลย เพราะนั้น ก็รวมไปถึงหมูด้วยนะครับ หมูบอกว่า พูลที่นั่นเนี่ย ชิงเงินรางวัลเท่ากับ World Championship เลยนะครับ 500,000 ปอนด์นะครับ โอ้โห เยอะมากๆ เยอะมากๆ เราต้องตามดูกันในกรณีนี้นะครับ ผมทิ้งท้ายครับก็คือ อาเจ้าเนี่ยกลายเป็นนักกีฬาจากทวีปเอเชียคนแรก ที่ครองแชมป์สนุกเกอร์โลกนะครับ เมื่อนับดูเป็นที่เรียบร้อยว่าเจ้าไซโคลนเนี่ยนะครับ เป็นแชมป์โลกคนที่เท่าไหร่ ผมไปเคาะออกมาจากทั้งหมดเนี่ย7ยุคของสนุกเกอร์ชิงแชมป์โลกนะครับ จ้าวซินตงอยู่ในยุคที่ 7 ก็คือยุคที่พวกเราอยู่ในปัจจุบันนะฮะ ยุคที่1เนี่ยนะเป็นยุคของ Professional Snooker Championship นะฮะตั้งแต่ปี 1927 ถึง 1934 จากนั้นต่อในยุคที่ 2 ครับ ไปที่ Thurston Hall นะครับในกรุงลอนดอน มหานครลอนดอนนะฮะ 1935 ถึง 1940 จากนั้นยุคที่ 3 เนี่ยเขาเรียกว่ายุคสงครามนะครับ 1946 ถึง 1952 สลับเล่นแต่ประเดิมที่ Royal Horticultural ในลอนดอนเหมือนกัน แล้วก็มาถึงยุคที่ 4 เป็นยุคของ World Match Play นะครับ World Match Play ก็ 1952 ถึง 57 ประเดิมเล่นที่ เลสเตอร์ จนมาถึงยุคที่ 5 เขาเรียกว่าเป็นการแข่งขันแบบ Challenge Match นะครับ ก็ปี 64 ถึง 68 ที่บูโรฮอลล์ในมหานครลอนดอน อันนี้ก็สลับกัน จนกระทั่งมาถึงยุคที่ 6 เริ่มมีการแข่งขันแบบน็อกเอาท์ ที่ Victoria Hall ลอนดอนนะครับ ตั้งแต่ปี 69 ถึง 75 76 นะครับขออภัย แล้วสุดท้ายมาถึงยุคของ Crucible Theatre ก็คือปี 1977 จนถึงปีปัจจุบัน ถือว่าครับเป็นยุค modern หรือว่ายุคที่ 7 ของการแข่งขันนะครับ อาเจ้าเนี่ยนะครับไซโคลนเจ้าซินตงเจ้าซินถงเนี่ยนะครับเป็นแชมป์โลกคนที่ 29 นับตั้งแต่บุกเบิกเป็นต้นมา ถ้าเรานับยุคบุกเบิก โจเดวิส เป็นแชมป์มากที่สุด 15 สมัย อันดับที่ 2 เท่ากัน 2 คนครับ ก็คือเฟร็ดเดวิสกับจอห์นพูลแมน คนละ 8 สมัย อันดับต่อมาคืออันดับที่ 4 ร่วม สตีเฟนเฮนรี่กับรอนนี่โอซัลลิแวนคนละ 7 สมัย แล้วก็อันดับที่ 6 ร่วม สตีฟเดวิสกับเรเรียดอนคนละ 6 สมัยนะครับ แล้วก็ไล่มาแล้วกันนะเดี๋ยวผมไล่เลยนะครับ 8 เนี่ยจอห์นฮิกกินกับมาร์คเซลบี้คนละ 4 อันดับ 10 ร่วมนะครับก็คือจอห์นสเปนเซอร์กับมาร์ควิลเลียมคนละ 3 อันดับ 12 ร่วมก็คือวอลเตอร์โดนัลสันกับอเล็กซ์ฮิกกินคนละ 2 ส่วนที่ครองคนละ 1 สมัยเนี่ยเป็นอันดับที่ 14 ร่วมนะครับก็คือโอเลสลินดรัมคลิฟทอนเบิร์นนะครับจัดทรัมป์ชอนเมอร์ฟี่ปีเตอร์เอฟดอนแกมดอต เคนด็อกเฮอร์ตี้นะครับหรือว่าเคนโดเฮอร์ตี้ เดนิสเทเลอร์คุณน้าแว่นโต นักรบไครันวิลสัน พี่นกแก้วนกขุนทอง จอห์นแพรอตนะครับเทอร์รี่กิฟฟิต โจจอห์นสัน นีลโรเบอร์สันนะครับสจวตบิงแฮม ลูกาเบเซล และ เจ้าซินทงนะครับหรือว่าเจ้าซินทงเนี่ยแหละครับ นี่คือคนละ 1 สมัยนะครับ ก็อันนี้รวมหมด แต่ถ้านับรุ่น modern อันดับ 1 ก็คือสตีเฟนเฮนรี่และรอนนี่โอซัลลิแวนนะครับ คนละ 7 สมัยครับ นี่คือเรื่องราวของสนุกเกอร์บันทึกนำมาฝากกันนะครับในช่วง ท้ายปลายทางของฤดูกาลนี้ สัปดาห์หน้าผมจะมาเล่าเรื่องของการเดินหน้าเข้าสู่การแข่งขันของสุภาพสตรีในช่วงโค้งสุดท้ายของการแข่งขัน ซึ่งมิ้งสระบุรีณัชชารัตน์วงศ์หฤทัยแล้วก็ใบพัดศรีราชาจะลงทำการแข่งขันนะครับสิริภาพรนวลท่าคำจันทร์ก็ฝากเชียร์นักกีฬาไทยไปพร้อมๆกันที่นี่ครับBeeLamsingTVดูวันนี้พรุ่งนี้ดูอีก สวัสดีครับพี่
ท่านผู้ชมครับ กิจกรรมพิเศษประจำปีของบีแหลมสิงห์ผ่านพ้นไปเรียบร้อยครับ นั่นคือทริปทัวร์ฟุตบอลตะลุยอังกฤษพิชิตพรีเมียร์ทริปแรกของเราครับ เดินทางล่องจากไทน์ไซด์สู่ลอนดอนนิอุม ชมเกมนัดชิงชนะเลิศลีกครับ ได้เห็นแชมป์ที่รอคอยของนิวคาสเซิลที่สนามนิวเวมบลีย์
ก็ขอแสดงความยินดีครับกับแชมป์แรกในรอบ 70 ปีนะครับของนิวคาสเซิลยูไนเต็ดเอาชนะลิเวอร์พูลไปได้ 2-1 นะครับ
จากนั้นในทริปที่ 2 ครับ เราไปเกาะติดศึกจิ๊กโก๋กิโลเดียวเมอร์ซี่ไซด์ดาร์บี้ครั้งสุดท้ายที่อยู่ใกล้กันณสนามแอนฟิลด์ลิเวอร์พูลเชือดพี่ชายเอเวอร์ตัน1-0 ทริปของเราพาฟินที่เกาะอังกฤษครับ ทั้งที่กินที่เที่ยวสถาปัตยกรรม ตามสถานที่ต่างๆ ทั้งช่วงกลางวันและ nightlife ของชาวผู้ดีแบบเต็มสูบหนึ่งในนั้นคือกิจกรรม Mural Tour ที่ภูมิใจนำเสนอที่นี่ที่เดียว ติดตามความสนุกเหล่านี้ที่จะมาเติมเต็มให้กับคอลูกหนังในทริปต่อไป ด้วยสโลแกนน่ารักน่าชังและน่าหยิก ดูแลดุจญาติมิตร แต่คิดตังจ้า